สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องแบ่งปันสุขจ้า คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ สายในบอกมาถ้าเก้ามาเก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด ใบนี้แอดกุ้งรูดหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด เก้าแปด หนึ่งหกแปด ศูนย์หกแปด แปดหกเจ็ดแล้วก็หกหกเจ็ดเด้อพี่น้องวันเสาร์เด้อพี่น้องหวยสิมีเบิ้ลเด้อจ้า ใบนี้เพิ่นว่าเด่นล่างศูนย์กับสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่แปด สี่เก้า และสี่ศูนย์การเบิ้ลศูนย์ศูนย์สี่สี่เด้อพี่น้อง มะยมแดงสู่สัญจรชัยนาทเด้อจ้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกเก้า มะยมแดงนำโชค ใบนี้เพิ่นให้เจ็ดศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดห้า เด้อจ้า แล้วเพิ่นก็มาจับกันเด้อจ้าเพิ่นก็เอามามาจับคู่ ก็จะได้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกหก เจ็ดเจ็ด เพิ่นเด่นอยู่ที่หกเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้อง ใบนี้แอดปูเด้อจ้าครบบน สองห้าหกเจ็ดแปดเก้า ครบบนแอดปูนี่งวดที่แล้วเพิ่นเข่าสามโตเด้อจ้า เข้าครบเลยจ้า เก้าหกศูนย์ตรงๆเลยนะจ๊ะ จับเอาเด้อพี่น้อง ปักหลักสิบล่างเด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นแปด สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเก้าเด้อจ้า ใบนี้ปักหลักสิบล่างเพิ่นก็สิมาชนเด่นกันกับใบนี้เด้อจ้าสี่กับเจ็ด จ้าเพิ่นก็สิมาชนกันปักหลักสิบล่างเด้อจ้า ใบนี้แอดกลมเด้อจ้าแอดกลมก็เด่นศูนย์เด่นสามเด่นสี่เด่นห้ามาเด่นล่างเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิส้นกันกับเมื่อกี้อ่ะ ก็คือเลขสี่เด้อจ้า จับใส่กันกับสี่เจ็ดเด้อพี่น้องนี่ใบนี้เด้อจ้าแบ่งปันฟรีเพิ่นว่าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าหกสี่หกเก้าเด้อจ้าใบนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข่าอยู่เด้อเพิ่นเข่าเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอามาเด้อจ้า ก็เลยงวดนี้เห็นว่าเพิ่นเข่าก็เลยเอามาฝากเด้อจ้าเด้องวดนี้เด้อ บ้านไผ่เมืองพลสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หกเด้อจ้า หวยงวดนี่เพิ่นเด่นสี่ก็เด่นหกเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นเป็นเลขวันเสาร์อ่ะกำลังวันก็คือเลขเจ็ดนะจ๊ะ ใบนี้ของแอดเองเก้าเจ็ดสองจับคู่กับหกสี่นะจ๊ะ ก็จะได้หกเก้าหกเจ็ดหกสองสี่เก้าสี่เจ็ดสี่สองเด่นบปักหลักเด้อพี่น้อง จับได้ทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะของแอดเอง จ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ